การให้เลือด Blood Transfusion เป็นการรักษาด้วยเลือด หรือส่วนประกอบของเลือดสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะขาดเลือด หรือส่วนประกอบของเลือดไปจากสาเหตุต่างๆ เช่น ประสบอุบัติเหตุ ต้องได้รับการผ่าตัด คลอดลูก ป่วยโรคเลือด และโรคมะเร็ง เพื่อให้ร่างกายสามารถทำงานได้อย่างปกติ ในวันนี้เราไปรับชมสาระความรู้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าครับว่า การให้เลือดมีความสำคัญอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง และมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ที่ผู้ป่วยและผู้ใกล้ชิดควรรู้ เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเข้ารับการรักษาด้วยวิธีนี้ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องได้รับเลือดหรือว่าต้องให้เลือดนะครับก็ได้แก่ผู้ป่วยโรคเลือดผู้ป่วยโรคมะเร็งผู้ป่วยที่ต้องทำการผ่าตัดแล้วมีการเสียเลือดในปริมาณที่มากรวมถึงผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุและเสียเลือดเป็นจำนวนมากครับผู้ป่วยกลุ่มเหล่านี้มีความจำเป็นต้องได้รับเลือดครับ กระบวนการในการเบิกเลือดให้กับผู้ป่วยนะครับลำดับแรกแพทย์ก็ต้องพิจารณาก่อนว่าจะให้เลือดกับผู้ป่วยนะครับอาจจะเป็นเลือดหรือว่าส่วนประกอบของเลือดก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยแพทย์ก็จะทำการส่งหลอดเลือดมาที่ธนาคารเลือดนะครับเพื่อทดสอบความเข้ากันได้ของเลือดของผู้ป่วยกับเลือดของผู้บริจาคที่จะให้รวมถึงตรวจหมู่เลือดนะครับแล้วก็ตรวจเรื่องของแอนติบอดีต่างๆที่อาจจะมีผลต่อผู้ป่วยได้ถ้าเกิดเลือดที่เราเตรียมมาให้กับผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้ากันได้ทางธนาคารเลือดเนี่ยก็จะตัดเตรียมเลือดส่งให้กับผู้ป่วยตามหอผู้ป่วยหรือว่าตามแผนกผู้ป่วยนอกนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นคุณพยาบาลที่มีหน้าที่ที่จะให้เลือดแล้วก็คอยเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของปฏิกิริยาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแพ้เลือดครับความสำคัญของการเตรียมเลือดให้กับผู้ป่วยนะครับลำดับแรกเลยก็คือการที่เราเตรียมเลือดให้กับผู้ป่วยเนี่ยเป็นการยืนยันความถูกต้องของการให้เลือดกับผู้ป่วยว่าเลือดเนี่ยจะให้กับผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องถูกคนแล้วก็ทันเวลานะครับ การเตรียมเลือดให้กับผู้ป่วยนะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับลำดับแรกเวลาเราเตรียมเลือดให้กับผู้ป่วยเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบความถูกต้องของหมู่เลือดรวมถึงบุคคลรายนั้นที่จะมารับเลือดว่ามีหมู่เลือดอะไรแล้วมีความเข้ากันได้กับเลือดของผู้บริจาคหรือเปล่านะครับแล้วเราก็จะเอาเลือดของผู้ป่วยมาทำปฏิกิริยากับเลือดของผู้บริจาคถ้ามีความเข้ากันได้เราก็สามารถให้เลือดถุงนั้นกับผู้ป่วยได้ครับหากเกิดความผิดพลาดอย่างเช่นมีการระบุตัวไม่ถูกต้องหรือว่าเกิดความเข้ากันไม่ได้ระหว่างเลือดของผู้ป่วยและผู้บริจาคเนี่ยความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือการให้เลือดผิดหมู่ ซึ่งอาจจะทำให้มีการแตกของเม็ดเลือดแดงได้ครับขั้นตอนคร่าวๆในการเตรียมเลือดนะครับลำดับแรกเลือดก็จะถูกบริจาคมาจากผู้บริจาคนะครับจากศูนย์บริการโลหิตจากนั้นเนี่ยเลือดก็จะถูกมาเก็บไว้ที่ธนาคารเลือดของเราหรือว่าธนาคารเลือดโรงพยาบาลจุฬานะครับแล้วก็ถ้าเกิดผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องใช้เลือดนะครับแพทย์ก็จะมีการขอเลือดมาที่ธนาคารเลือดจากนั้นเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเตรียมเลือดให้กับผู้ป่วยเมื่อทดสอบความเข้ากันได้แล้วก็จะส่งเลือดกลับไปให้ผู้ป่วยที่วอร์ดพร้อมที่จะให้เลือดครับคำแนะนำผู้ป่วยก่อนที่จะให้เลือดนะครับลำดับแรกเนี่ยก่อนที่จะให้เลือดเนี่ยคุณพยาบาลหรือว่าผู้ที่จะให้เลือดเนี่ยก็จะมาเช็คความถูกต้องก่อนที่จะให้เลือดนะครับชื่อนามสกุลแล้วก็หมายเลขโรงพยาบาลผู้ป่วยนะครับว่าตรงกับถุงเลือดที่นำมาให้หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการให้เลือดผู้ป่วย ระหว่างให้เลือดไปเนี่ยถ้าเกิดมีความผิดปกติใดๆนะครับ ผู้ป่วยก็สามารถแจ้งคุณพยาบาลได้ เช่นมีเรื่องของผื่นคัน มีไข้ หรือว่ามีหนาวสั่น หรือว่ามีอาการที่ผิดปกติอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้ง พยาบาลหรือว่า ผู้ที่ให้เลือดได้นะครับ ผลข้างเคียงของการให้เลือดนะครับ ถ้าเกิดเราให้เลือดที่ไม่เข้ากันนะครับ ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการเรื่องของเม็ดเลือดแดงแตกได้ อาจจะมีอาการเรื่องของมีภาวะไข้ มีเหนื่อย มีอาการปวดหลัง หรือว่ารุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ ธนาคารเลือดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ชั้น 3 โซน B นะครับ หากอยากได้ข้อมูลติดต่อหรือว่าคู่มือเกี่ยวกับห้องปฏิบัติการของธนาคารเลือดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ รวมถึงเรายังมีหลักสูตรแพทย์ประจำบ้านเวชศาสตร์บริการโลหิต ซึ่งเราจะมีแพทย์ประจำบ้านมาคอยให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ผ่านทางช่องทาง Facebook ก็คือ Facebook ของภาควิชาเวชศาสตร์ชันสูตรครับ
เลือดที่ให้ผู้ป่วยนั้นได้รับมาจากการบริจาคโดยผู้มีจิตศรัทธาที่มีสุขภาพแข็งแรง และมีความพร้อมในการบริจาค และไม่เป็นโรคติดเชื้อทางห้องปฏิบัติการที่ติดต่อผ่านการให้เลือดได้ จึงเป็นเลือดที่มีความปลอดภัยมากต่อผู้ป่วยที่ได้รับการให้เลือด และก่อนการให้เลือดทุกครั้งจะต้องมีการเตรียมเลือดให้กับผู้ป่วย โดยการตรวจสอบหมู่เลือดของผู้ป่วย เพื่อตรวจคัดสารภูมิคุ้มกันต่อหมู่เลือด และตรวจสอบความเข้ากันได้ ระหว่างเลือดของผู้ป่วย และเลือดของผู้บริจาค ทั้งนี้ก็เพื่อมีความปลอดภัยต่อผู้ป่วยที่ได้รับการให้เลือดมากที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย